สวัสดีครับ ผมชื่อนายอินทัศน์กุลมาสุวรรณ ชื่อเล่นชื่ออินครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ ไปอยู่กับมันนานเกินไปหรือเปล่า
อย่าเพิ่งคุยตอนนี้เลยกูเหนื่อย
คุยกับมันได้แต่คุยกับกูไม่ได้เหรอวะ
สงครามกูบอกว่ากูเหนื่อยไง
ไม่ กูจะคุยกับมึง
มึงเลิกเป็นเด็กได้ปะวะ
ไปทำอะไรกับมันมา มึงบอกกูดิว่ามึงไปทำอะไรกับมันมา
สงคราม นี่มันลานจอดรถนะ
กูไม่สน
กูบอกให้ปล่อย
กูไม่สนไง มึงจะทำไม
สงครามมึงมึงมีสติหน่อยสิว่าสงคราม
มันก็แค่แบบคนแบบชั่วคืนเนี่ยจะคิดอะไรมากเป็นไร
ชั่วคืนเหรอถ้าเราไปทำบ้างมันจะเป็นยังไงอะ
เป็นไรอ่ะใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่อารมณ์แล้วอารมณ์แล้วใจเย็นใจเย็นเป็นไร ไม่เป็นไรโอเคขอขอโทษขอโทษอะขอโทษขอโทษ
คือถ้า คือถ้าไม่ไม่เป็นหรอก็ไม่รู้นี่
ขอโทษขอโทษไงขอโทษขอโทษไงขอโทษใจเย็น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 ขอโทษโอเคป่ะโอเคป่ะขอโทษขอโทษ
ใช่ไหมอะ ไม่ต้องมาขอโทษไม่เข้าใจหรอกจริงๆไม่เข้าใจเลย
ขอโทษเฮ้ย
ไม่มีทางเข้าใจเลย